สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ กับแม่เก๋เกษตรบ้านสวนจ้า มื้อนี้เนาะค่ะ แม่เก๋สิพาออกมาปล่อยงัวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง ตอนเช้าเนาะค่ะ อากาศหนาวปานใดก็ต้องเอางัวออกคอกค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ งัวก็มายืนรอหน้าคอกแล้วค่ะพี่น้อง พร้อมเตรียมตัวแล้วเนาะค่ะ ที่สิออกคอกเนาะค่ะ เพราะว่าเขาเคยออกทุกมื้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ งัวในคอกของแม่เก๋เนาะค่ะ มื้อนี้สงสัยสิได้เอาออกเบิดทุกโตค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีหญ้าแล้วค่ะ หญ้าเบิดแล้วค่ะ ตอนนี้หญ้าที่ปลูกไว้ก็ใหญ่บ่ทันค่ะ ตอนนี้พ่อสาลีก็กำลังเอาเชือกเนาะค่ะ จะผูกงัวค่ะพี่น้อง เชือกอยู่ในแขนพ่อสาลีก็สิหลายแน่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้องผูกทุกโตค่ะ ถ้าบ่ผูกก็บ่ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพาหมู่เลาะ มื้อนี้ตัวผู้เนาะค่ะ โชคดีก็สิได้ออกไปนำค่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเนาะค่ะ ว่าสิเป็นการจับปูใส่กระด้งคือทุกมื้อบ่เนาะค่ะพี่น้อง แถวทางบ้านพี่น้องก็พอสิมีหญ้าให้งัวกินอยู่ละวะเนาะ แต่ทางนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็พอได้เล็มอยู่ค่ะ นำท่งไฮ่ท่งนาค่ะพี่น้อง ก็เอาไปเล็มหญ้าน้ำหมอกตอนเช้าเนาะค่ะ เอาออกช่วงเช้านี้แล้วก็ช่วงบ่ายก็เอาน้ำไปให้เขาค่ะพี่น้อง เอาใส่ซาเล้งเนาะค่ะ เอาน้ำไปให้งัวกิน เพราะว่าก็สิบ่ได้เอาเข้าคอกง่ายเนาะค่ะ ก็สิเป็นเข้าอีกเทื่อหนึ่งก็สิช่วงยามมื้อแลงเลยค่ะพี่น้อง เข้ามาก็สิกินเฟียง นี่ค่ะพี่น้อง งัวของแม่เก๋เนาะค่ะ ยืนสาบลาบอยู่นี่บ่มีหยังเลยค่ะพี่น้อง โตผู้ล้วนๆเลยค่ะนี่ มึนแฮงค่ะนี่ค่ะ หมู่นี่ ถ้ามื้อใดเพิ่นได้พอหมู่นี่พี่น้องเอ้ย แล่นไล่งัว ค่ะก็แล่น 100 เมตรแล้วพี่น้องเอ้ย ยามใดเมื่อย ยามใดแล่นไล่งัวเมื่อยก็จ่มอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ตามประสาเนาะค่ะ ก็จ่มอยู่ อยากขายออกคือกันล่ะค่ะ มันเมื่อย มันหลาย แต่พอเซาเมื่อยแล้วก็บ่มีดอกค่ะ ความคิดนั่นก็หายไป สู้ๆกันไปเนาะค่ะพี่น้อง เกษตรกรคนเลี้ยงงัว เลี้ยงไว้เพื่อเป็นทุนชีวิตของเจ้าของ ต้นทุนชีวิตของเจ้าของมันน้อย ก็ต้องหาแนวเฮ็ดเป็นธุรกิจของเจ้าของเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เนาะค่ะ จอบอย่างเดียวเลยค่ะ สายจอบ จอบแล่นลอดออกจากคอกเลยค่ะ ตัวนี้ เห็นหมู่ออกไปแล้ว ถ้าจอบเบิ่งว่าประตูสิแง้มบ่น้อ ถ้าประตูแง้มนี่แล่นอย่างไวเลยเด้นี่ค่ะพี่น้อง บ่ชนะแล่นนำ งัวรุ่นนี้ก็สิอายุไล่ๆเลี่ยกันเนาะค่ะ ปีกว่าห้อมสิ 2 ปีแล้วค่ะ นี่ค่ะแม่เก๋ก็เอาออกมาเนาะค่ะ กับพ่อสาลีก็ออกมาเอาไว้เดิ่นไฮ่ของเจ้าของก่อนค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหญ้าลูซี่เนาะค่ะ ให้เล็มกินช่วงเช้าๆก่อน เพราะว่าช่วงเช้านี้หญ้าเขาก็ยังสิอ่อนอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าถืกน้ำหมอกเนาะค่ะ มันก็จะอ่อน ก็ให้งัวเล็มหม่องนี้ไปซะก่อนเนาะค่ะ สวยมาจักหน่อยก็จั่งสิย้ายลงไปในไฮ่นาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พอเล็มมาในที่เจ้าของได้แล้ว แม่เก๋กับพ่อสาลีก็ย้ายลงมาไฮ่นา ให้เพิ่นได้เล็มหญ้าข้างล่างอีกเทื่อนึงค่ะ นี่ค่ะ พอมีหญ้าได้เล็มอยู่ค่ะ มื้อนี้ก็ลูกชายก็ออกมานำค่ะพี่น้อง มาซอยพ่อใหญ่กับแม่ไล่งัวเนาะค่ะ อันนี้ก็งัวใหญ่กว่าคนอีกค่ะพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ย้านอิหยัง ลูกชายก็ได้ แต่งัวก็เชื่องอยู่ค่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังคนดอกค่ะ แต่ก็สิมีเป็นบางอารมณ์ช่วงที่เขากินไปอยู่ใกล้เขาหลาย เขาก็สิมีสิทธิ์แหน่จักหน่อยเนาะค่ะ สัญชาตญาณของสัตว์ก็คือสัตว์ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ลูกชายก็เล่นกับงัว ส่วนตัวผู้เนาะค่ะ ก็ล่ามไว้ไกลๆแม่ค่ะ อยู่ด้านหลังเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่เก๋ก็ได้เอาคลิปบรรยากาศการปล่อยงัวหลังจากที่บ่มีหญ้าสีให้งัวแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แม่เก๋ก็ได้เอางัวออกมาปล่อยเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่เก๋ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ